จะเป็นยังไงเมื่อเรานำซากรถเลเวลหนึ่งมาอัปเกรดให้กลายเป็นรถสุดเทพเลเวลเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มันจะโหดจะมันแค่ไหนไปดูกันเลย เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่เลเวลหนึ่งนะครับ ซึ่งจะสังเกตได้เลยว่าอันนี้มันเรียกว่ารถเหรอวะทุกคนอ๋อ ดูทรงแล้วเนี่ยมันเป็นเศษขยะนะครับไอ้น้องโอ้โหเดี๋ยวเราลองมาขี่ดูนะว่ามันจะขี่ได้หรือเปล่าว่าแต่ไอ้ล้อรถข้างล่างเนี่ยทำไมมันหมุนได้วะทุกคน อาจจะมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้จ้างว่าเนี่ยเฮ้ยเปิดประตูด้วยเหรอวะเอาละผมขึ้นไปขี่ดูดิอันนี้มันเรียกว่ารถจริงๆเหรอวะทุกคนโอ้โหมันเอาจานข้าวมาทำเป็นพวงมาลัยครับผมนะ จ้างว่านี่ขอลองขี่ดูหน่อยดิเอาเฮ้ยมันไปได้เฉยเลยโอ้ทุกคนเฮ้ยโอ้โห รถอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่สามารถขับเคลื่อนได้จ้างว่านี่ขึ้นไปเลยน้องเฮ้ยโอ้โหแรงเอาเรื่องครับผม รถทำจากเศษขยะนะครับแต่ความแรงก็คือระดับจักรยานเอาล่วงจังวันนี้พี่ล่วงน้องโอ้ยเฮ้ยฮึบเออ เอาตายแล้วเหรอ ระดับพี่ไม่ตายง่ายเลยน้องจังวันนี้เราก็จะลองทดสอบประสิทธิภาพของเจ้าซากรถเลเวลหนึ่งนะครับมันจะทำอะไรได้บ้างขออนุญาตทดสอบด่านเกี่ยวคลื่นอันนี้หน่อยละกันหุยทำได้ครับผมนะ โอ้โห รถคันนี้นี่น้องๆตั้งชื่อให้หน่อยครับผมนะเราต้องเรียกรถเลเวลหนึ่งเนี่ยตั้งชื่อว่าอะไรดีเดี๋ยวพี่เพิ่มจะกดหัวใจให้นะครับสำหรับน้องๆที่ตั้งชื่อรถคันนี้
Okay.
ส่วนตัวพี่มองว่ารถคันนี้เนี่ยมันทำมาจากเศษขยะทุกคนนะเราจะทำก่อนอัปเกรดไปเร็วถัดไป ขอรถแรงๆ สองพัน แรงมาได้บอ ว้าวทุกคนโอ้โหขอรถ สองพัน แรงมาครับผมแต่ว่าพี่ได้รถอะไรมาวะเนี่ย ดูจากทรงแล้วเนี่ยพี่น่าจะได้รถ สองพัน แรงวัวครับผมนะฮะ แล้วแบบว่าวัวของพี่นี่แบบวิ่งไม่หยุดเลยนะครับคือแบบเครื่องมันแรงจัด เอาตรงนะนี่เราสามารถเรียกรถคันนี้ว่ารถได้เหรอวะฮะ มันใช้วัวในการขับเคลื่อนครับผมนะและที่สำคัญเลยก็คือมันเหมือนทำจากเศษขยะอีกแล้วอ่ะคือเอาตรงนะพี่คิดว่าเลเวลหนึ่งร้อยเนี่ยพี่น่าจะได้รถที่ดีกว่านี้นะครับอ่ะฮะไม่เป็นไรไหนๆแล้วก็ได้มาแล้วครับผมเราจะถอมก่อนทดสอบรถคันนี้เหมือนเดิมนะครับมันจะเจ๋งกระเป้ามาไปครับผม จ้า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 ไปเลยลูกพ่อเฮ้ยรถพี่มันซิ่งอะครับไปน้องแต่ว่าอาจจะเมื่อยแขนหน่อยนะถ้าขับรถคันนี้เนี่ยเพราะว่าเราต้องแบบเอาเชือกตีวัวครับมันจะได้วิ่งเร็วๆ speed โดยรวมก็ถือว่าใช้ได้บุตรกดนะสามารถขับไปซื้อปีโป้หน้าเซเว่นได้อยู่จางวันนี้ทำการทดสอบระบบเลี้ยว โอ้โหแหกโค้งครับผม แหกโค้งวัวลงไปกินหญ้าแล้วไงเมื่อกี้สงสัยวัวพี่มันจะหิวหญ้านะครับไม่เป็นไร ด่านต่อไปทดสอบด่านเกี่ยวคลื่นมรณะเราจะทำก่อนซิ่งขึ้นไปเลยลูกพ่อ จ้าจ้าจ้าไปเลยจ้ายาฮูโอ้โหทุกคน เออ แม่งโคตรก่ำ เครื่องตรงรถคันนี้มันดีหรือเปล่าทุกคนนะมีน้องๆคนไหนชอบรถเลเวลหนึ่งร้อยบ้างครับผมนะทางน้องชอบเนี่ยก็คอมเมนต์ไปได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่เพิ่มจะไปส่งหน้าบ้านเลยเออแถมลิงที่อยู่ข้างหลังรถด้วยเครื่องตรงพี่มองว่ารถคันนี้เนี่ยมันช้ากว่ารถเลเวลแรกอีกนะครับอ๋อไม่เป็นไรขออนุญาตทดสอบด่านสะพานโค้งอันนี้หน่อยละกันจังวันนี้ขึ้นไปเลยลูกพ่ออย่าให้เสียแรงวัวของพี่อุ้ยทุกคน รู้สึกว่ารู้สึกว่าอ้าวรู้สึกว่าจะไม่ไหวครับผมนะล่วงล่วงไปแบบนี้วัวพี่ไส้แตกพอดี จ้าจ้าจ้าวิ่งเร็วหน่อยดีว่าอ๋อไอ้วัวสองตัวนี้ที่แบบว่าสงสัยจะหิวนมอะครับอืม จังวันนี้ข้าขออัปเกรดปเวลถัดไปด้วยเถิดขอรถที่มันดีกว่านี้ได้บอไปบอทุกคน ได้เวลาทำการอัปเกรดไปเลเวลถัดไป Let's go ว้าวอะไรวะเนี่ยทุกคนโอ้โหยกลายเป็นรถหัวมิสเตอร์บีครับผม ล่าสุดเนี่ยมันเอาหัวมิสเตอร์บีมาทำรถนะครับโอ้โหก็ต้องบอกเลยว่ามันดูสวยหรือว่าดูหลอนมาทุกคน ลักษณะของรถเลเวลสามร้อยเนี่ยก็จะเป็นรถบิ๊กฟุตครับผมทุกคนนะโดยมีหัวมิสเตอร์บีเนี่ยเป็นแบบลำตัวรถนะครับอืมทำไมดูแล้วมันหลอนๆยังไงก็ไม่รู้ทุกคนนะด้านหลังรถก็เขียนว่ามิสเตอร์บีนะครับอ๋อ มันเป็นแบบรถหัวคนดังอะครับอืมใครๆก็อยากขี่รถคันนี้ใช่ไหม เรามาดูด้านในครับผมว้ายด้านในอย่างหลอนครับผมทุกคนนะรู้สึกแบบว่าเหมือนกำลังแบบดูหนังบ้านผีสิงอยู่อะขออนุญาตทดสอบไปที่ด่านเกียวคลื่นมรณะหน่อยละกันมันจะทำอะไรได้ แต่พี่มองว่าก็น่าจะผ่านได้สบายๆอยู่แล้วนะครับเพราะว่าแบบรถพี่มิสเตอร์บีมันแรงเกินอะเออ โอ้โหหลุดหลุดคลื่นครับผมโอ้โห พี่ว่าการควบคุมรถก็ค่อนข้างยากทุกคนนะมันจะต้องใช้สมาธิในการควบคุมรถนะครับ สมาธิไอ้น้อง จังวะนี่เอาแล้วผม ด่านเกียวโค้งมรณะขึ้นไปเลยเพื่อนมิสเตอร์บีทำได้อยู่แล้วยาฮู โอ้โหทุกคนถือว่าความเร็วใช้ได้นะครับ เอาเป็นว่ารถมิสเตอร์บีก็ประมาณนี้ครับผมนะใครที่ชื่นชอบมิสเตอร์บีเนี่ยก็ฝากกดไลค์ให้พี่หน่อยนะครับเออ จ้างวันนี้ก็ไปครับผมนะเราไปดูเรื่องถัดไปกันเลยดีกว่า Let's go ว้าวทุกคนอุ้ยกลายเป็นรถโกคาร์ทครับผมนะ หัวทิ่มหัวตำ เลเวลห้าร้อยกลายเป็นรถโกคาร์ทสุดเท่ครับผมนะโอ้โหแล้วแบบท่อด้านหลังนี่อย่างซิ่งนะทุกคน เสียงเครื่องยนต์ก็เร้าใจ จางวันนี้ครับไปครับผมออกตัวด้วยความแรงวู้ดูดิ โคตรแรงครับผมนะ เอาละครับเลเวลห้าร้อยเราได้ของดีแล้วมันก็ต้องแบบว่าเป็นตัวจี๊ดแน่นอน ลักษณะมุมมองคนขับครับผมนะดูดิโอ้โหดู ดูรอบเครื่องยนต์หน่อยทุกคน ขับแป๊บเดียวแบบเครื่องมา สี่พัน รอบอะครับ ตัวจี๊ดตัวแรงแน่นอน ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นโกคาร์ทที่แรงมากครับผมนะ เราจะมาทดสอบกันที่ด่านเกียวคลื่นมรณะผมนะสำหรับด่านแรกนะครับจ้างวันนี้ก็ไปครับผม รถแรงแบบนี้นี่ไม่ต้องห่วงครับผมพี่ว่าทำได้อยู่แล้วเป็นไง โอ้ คือแบบ speed มันโหดมากครับผมนะ อันต่อไปว่าไงด่านสะพานโค้งสุดซิ่ง <laughs> ด่านสะพานโค้งเหมือนจะไต่ขึ้นไม่ไหวครับผมนะเออ ฟาดเต็มๆอ่ะเดี๋ยวเรามาลอง test speed สูงสุดกันหน่อยครับผมนะว่ารถคันนี้เนี่ยมันจะทำได้เท่าไหร่นะครับดูจากทรงเนี่ยพี่ว่ามี สองถึงสามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงแน่นอนไปแล้วผมดูดิ โอ้โห สองร้อยครับผมตอนนี้อือแรงมากรถคันนี้เดียวแต่โคตรแรง ทางจะสุดแล้วครับผม เฮ้ย พี่ว่าไปได้เรื่อยๆครับผมนะแต่ว่าถนนพี่มันมีแค่เนี้ย ดูจากทรงแล้วเนี่ยพี่ว่ามีสามร้อยแน่นอนนะครับลองยิงแบบยิงในตัดยิงในตัดเช็คดูดิ อู้ดูดิดูดิอุ้ยสี่ร้อยครับผมนะ โคตรตึงนะครับ คันปิดเดียวแต่แบบว่าโคตรแรง ไปครับผมนะเราไปดูเลเวลถัดไปกันเลยดีกว่า let's go ว้าวทุกคนดูดิอุ้ยอันนี้มันรถอะไรวะเนี่ย ดูจากลักษณะแล้วเนี่ยเหมือนรถคันนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนเครื่องบินครับผมทุกคนนะแต่ว่าแบบทำไมมันไม่กางปีกออกมาวะ ลักษณะภายในเนี่ยใช่เลยครับผมนะเดี๋ยวเพิ่มจะเอานิ้วชี้ให้ดูนะครับตรงไหนมันเป็นแบบว่าอุปกรณ์ในการขับรถเอาตรงนะพี่ว่ารถคันนี้เนี่ยมันเป็นเครื่องบินแน่นอนครับผมนะมาจังวันนี้ก็ น้องๆจ้องไปที่กลางจอนะครับ มาผมขออนุญาตทดสอบความแรงของรถคันนี้ไปกันเลยครับผมนะโอ้โหทุกคน ทำไม speed มันไม่ค่อยมาเลยวะอุ้ยแต่รู้สึกว่าท่อด้านหลังนี่โคตรเท่เลยครับผมนะ ไหนดูดิมันจะบินได้จริงหรือเปล่า จังวันนี้ก็ลองเชิดหัวดูครับผมเฮ้ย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  เอาแล้วทุกคนเฮ้ย มันเป็นรถบินได้จริงทุกคนเห็นปะ โอ้โหเลเวลแปดร้อยครับผมนะเราได้รถบินได้มานะครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในรถบินปลดรัดเข็มขัดด้วยเดี๋ยวน้องจะร่วงไม่รู้ตัว ลองมงกับเครื่องบินดูไหม ไม่เอาไรน้องโอ้โห บอกว่าไม่เอาไง เฮ้ยแต่คือแบบว่ารถคันนี้นี่ดีมากเลยนะครับ การที่เราบินได้เนี่ยมันก็ทำให้เราสามารถขับไปไหนก็ได้นะครับบนโลกใบนี้ ดูดิครับพี่สามารถแบบว่าขับมาเล่นที่ทะเลอ่ะแล้วแบบว่ารถพี่ไม่จมน้ำอ่ะเออมันเป็นอะไรที่ Amazing มากเลยนะครับสำหรับเลเวลแปดร้อย แต่พี่เพิ่มรู้สึกว่า speed เนี่ยมันยังไม่โดนว่ะทุกคนนะ ถ้า speed รถคันนี้มันแรงกว่านี้เนี่ยพี่ว่ามันควรจะเป็นเลเวลก็ร้อยเก้าสิบเก้าด้วยซ้ำนะครับโอเค จังหวะนี้ปิดระบบโหมดบินอัตโนมัติโอ้โห หน้าทิ่มกันเลยทีเดียว โอ้คือแบบมันจูนมาไม่ค่อยดีนะพี่ว่าจงบินคืน ไอ้รถสุดหล่อของพี่ โหดูดิทุกคน เอาตรงแบบมันให้ความรู้สึกแบบเป็นเครื่องบินเล็กไปเลยนะครับโอเค ถึงแม้ว่าท่อของนายเนี่ยจะทำมาสวยแค่ไหนอะแต่มันก็แบบไม่มีไฟยิงออกมาครับอืมอ่ะ เอาเป็นว่าสำหรับเลเวลแปดร้อยประมาณนี้ก่อนละกันนะครับเราจะไปอัปเกรดเลเวลกัน คันต่อไปข้าขอรถที่เจ๋งกว่านี้ด้วยเถิด ว้าวทุกคนดูดิหูย เลเวลเก้าร้อยเก้าสิบเก้าครับผมนะ กลายเป็นแบบว่าจรวดยานบินไปแล้ว อันนี้มันเป็นรถใช่ไหมวะทุกคน เอาตรงเลยเนี่ยคันนี้มันเป็นเหมือนกับยานเกาะรบอะครับทุกคนอุ้ย มีอาวุธติดตั้งให้ด้วยนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าดีไซน์ออกมาได้สวยงามจริงๆครับผมสามารถยิง missile ได้นะครับโอ้โหรถคันนี้นี่ไม่ธรรมดาจริง ที่สำคัญเลยก็คือพี่เพิ่มชอบไอพ่นด้านหลังมากครับผมนะ เวลาเราขับเนี่ยมันจะยิงไฟออกมาอย่างนี้เลยนะโอ้โหก็ต้องบอกเลยว่าโคตรหล่อโคตรอันตรายดูดิโอ้โหโคตรแรงครับผมนะ บินไปเลยเจอมันต้องอย่างนี้ครับผมมันถึงจะเหมาะสมกับเลเวลเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเก็บล้อครับผมนะ โอ้โห พอเก็บล้อแล้วแบบบินอย่างแรงนะครับบินลอดห่วงโชว์น้องๆหน่อยแล้วกันแวบเขาให้ อ่ะเฮ้ยมันหล่อที่เหลือเกินน้องชาย ขนาดก็เล็กกระทัดรัดกันหมดทุกคนนะและที่สำคัญก็คือมันสามารถลงจอดที่ไหนก็ได้นะครับสำหรับรถคันนี้นะ แต่พี่เพิ่มมองว่ามันเหนือรถไปแล้วครับผมนะ มันดูเป็นยานเกาะเอาไว้รบมากกว่านะครับ จางวันนี้ก็ไปครับผมบินขึ้นได้เลยเห็นไหม โอ้โห คือแบบความแรงของมันนี่สุดยอดจริงครับผมนะ ลักษณะภายในก็จะประมาณนี้ครับผมนะมันเป็นแบบ feel เครื่องบินรบไปนะทุกคนโอเค จังวันนี้ทำการยิงไนตัสเพิ่มความเร็วครับผม ดูซิว่ามันจะทำความเร็วได้เท่าไหร่นะครับดูดิ อู่ถ้า warp ได้ warp ไปแล้วความเร็วตอนนี้วิ่งไปที่ เจ็ดร้อยกว่าครับผมนะโอ้ย โอ้โหบินชนภูเขา <laughs> ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบครับผมสำหรับความเร็วนะโอเค ขออนุญาตจอดก่อนจอดจอดใจเย็นน้องใจเย็นใจเย็น เอาตรงพี่ว่าก็ขับยากนิดนึงครับทุกคนนะแต่พี่ว่ามันก็เหมาะสมแล้วครับสำหรับการเป็นเลเวลเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแล้วน้องคนดูเนี่ยจะตั้งชื่อยานพาหนะลำนี้ว่าอะไรก็คอมเมนต์บอกเพิ่มด้วยนะครับเออใครคอมเมนต์ชื่อไว้เนี่ยพี่จะตามกดหัวใจให้นะครับ
Okay.
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็มานี้ก่อนละกันนะครับผมถ้าน้องชอบก็ฝากกด subscribe ไลค์แชร์แล้วก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนช่วยเพิ่มไปด้วยเพื่อจะจะพี่แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับลาจาโก ดูดิ โอ้โหยิงอย่างโหด